ค่ะ สักครู่นะคะ ก่อนที่จะ
จุดแปด ตารางกิโลเมตร ตั้งอยู่ห่างน้ำชีไหลเย็น เน้นวัฒนธรรมเด่น ผ้าไหม ลายสาเกต
ในน้ำมีปลาในหัวใจงดงาม
มาเฮ็ดนา มาเด้อลาอย่าเดินพาย นับวันจะกลับกลายบ่าวสาวไหลเข้าเมืองกรุง เสียงแคนกล่อมเสียงตุง ตุงลุนตุงแล่นตะละละลุนตุง เสียงแคนกล่อมเสียงฟออ่อนแล้วอ้ออ่อนนี้แล้วอ้อมาเด้อมาช่วยกันก่ออีสานน้อง
อำเภอทุ่งเขาหลวง ขอกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างยิ่ง สาธารณสุข การสังคมสงเคราะห์ การยกระดับคุณภาพชีวิต โดยเฉพาะอย่างยิ่งในชนบทที่ห่างไกลความเจริญ หนึ่งร้อยสิบเก้า หลังคาเรือน ราษฎรทั้งหมด ห้าร้อย ได้รับผลกระทบจากปัญหาในเรื่องของปัญหาที่สาธารณสุขประจำโรงพยาบาลส่งเสริม เมื่อมีการเจ็บป่วยประชาชนก็จะเดิน
หลวงท่านหัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัดบริหารส่วนตำบลมาบ้า ผู้นำชุมชน สวรรคตเมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กลิน ทรงดำรงตำแหน่งองค์ประธานกิตติมศักดิ์สืบต่อจนพระองค์เสด็จสู่สวรรคาลัยเมื่อเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง มูลนิธิพสวสืบต่อไป จังหวัดร้อยเอ็ดได้รับพระ
คุณนะคะท่าน นายแพทย์สุรวิเศษศักดิ์นะคะท่าน นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ดของเรานะคะท่านทีมนายชูชาติลุริตมนกอผจญนายพวงกอผจญนายหนูเหมบรา นายปุ่นเหมบรา ต่อด้วยผ้าห่ม จากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ดนะซึ่งนำทีมโดยท่านนายแพทย์ ถุงยังชีพนะคะสุดท้ายจะเป็นถุงยังชีพนะคะ นะคะในส่วนของทีมนะคะจากกิจกรรมค่ะ หัวหน้าฝ่ายบริหารงานปกครองอำเภอร่วมกิจกรรมทุกครั้งนะคะสำหรับท่านพรศักดิ์ของเขาหลวง นายอริยะกุลวงศ์พัฒนาการอำเภอทุ่งเขาหลวงนะคะแล้วก็นาย ทีมอสมนะคะก็ขอเรียนเชิญได้นะคะ ที่อยากจะร่วมถ่ายภาพนะคะ ค่ะ
รับรางวัลนะครับใครโยนเข้ารับรางวัลเลยครับ อ่าโอเคหน้าจะเก็บพร้อม ชบไม่เข้านะครับเก็บต่อไปครับ อ๋อ